ขึ้นมากขึ้น นั้นเราก็เห็นชัดเลยว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีพลาดเลย สายเกิดปุ๊บ แล้วจะมาบอกว่าความเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำสายดับจะต้องถอยกลับก็ไม่ใช่ <laughs> นะ ถ้าพระพุทธเจ้าจะมา ไม่รู้จริงจะมาอ้างเรื่องระเบียบถ้อยคำ มันก็จะขัดแย้งนะ แต่พระท่านเนี่ย ตรัส ด้วยความที่รู้จริง แล้วก็ตรัสเป็นระเบียบซึ่งเราเนี่ยที่มารู้ตามทีหลังเนี่ย เราเองเสียอีกกลับไปนึกว่าท่านพูดไม่เป็นระเบียบแห่งถ้อยคำใช่ไหม ทั้งที่ท่านเนี่ยพูดเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำซึ่งก็มองเห็นว่า สิ่งนี้มันยาก สิ่งนี้มันยากที่คนที่ไม่ตั้งใจเนี่ยจะรู้ได้ แล้วก็ไม่สงสัยว่าทำไมพระเจ้าถึงท้อพระทัย ในการที่จะแสดงธรรมโอ้มันยากนะเนี่ย มันละเอียด ลุ่มลึกเป็นอนูมันอนูจริงๆนะ
อาจารย์ขอโอกาสค่ะ ในในสายดับเนี้ยค่ะท่านอาจารย์คะมันเหมือนกับว่าที่ท่านบอกว่าดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปเนี่ย ในขณะที่เรามารู้สึกตัวว่าเรารู้สึกตัวปุ๊บเนี่ยมันดับไปหมดแล้วไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าจะเห็นการดับหรือเกิดอีกมันก็คือต้องคือการสร้างใหม่นั่นเอง
ต้องสร้างใหม่
ก็คือจิตจิตที่มันกลายเป็นวิญญาณที่มันต่อเนื่องเป็นจิตแล้วเนี่ยมันก็ดับไปแล้วดวงนั้นนะแล้วก็ไปสร้างการเกิดของมโนใหม่แล้วก็ดับอีกแล้วไปสร้าง
อืม ใช่ ใช่
การเกิดของผัสสะกระทบก็คือวิญญาณอีก
ใช่
แล้วก็เป็นต่อเนื่องมาเป็นจิตอีกแล้วก็ดับอีกแล้วก็เกิดขึ้นเป็นมโนอีกดับอีกเกิดขึ้นเป็นวิญญาณอีกก็ดับอีกเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นตอนดับดับมันดับย้อนไม่ได้เพราะมันจะต้องดับทั้งหมดเลยแล้วค่อยเกิดเกิดแล้วตรงก็ดับอีกเกิดอีกดับอีกนั่นเองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นของพระพระศาสดาเราเนี่ยเป็นข้อความที่ลึกแล้วก็มีความหมายซึ้งก็คืออย่างเงี้ยมันไม่สามารถใช้ตรรกะมาอธิบายไม่สามารถใช้ตัวหนังสืออธิบายตัวหนังสือแต่มันต้องเป็นธรรมชาติจริงๆให้เห็นเกิดเห็นดับอย่างนี้จริงๆจะ
อืม
จึงจะครบวงจรที่อาจารย์บอกมาหนูว่าใช่เลยอะค่ะทั้งสายเกิดก็ใช่แสงกระทบฉากทั้งสายดับก็ใช่มันก็คือดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ
ใช่ อืม ใช่ เมล็ดพืชก็เป็นท่ามกลาง
เยี่ยมเลยค่ะ และพึ่งก็เป็นท่ามกลาง
และเมล็ดพืชในความเป็นท่ามกลางเนี่ยยังถูกแยกออกไปนะ ถูกแยก ไปอธิบายเรื่องความเป็นภพกับกรรม
ภพและกรรม
ใช่ไหมถูกแตกธรรมะไปสู่คำว่ากรรมอีกว่าวิญญาณฐิติเนี่ยนอกจากคือภพ
ผืนนา
ก็ทรง อุปมาเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็บอกว่าเป็นกรรม แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ ความเหมือนกันของวิญญาณังปฏิทิตังกับเจตนาปฏิทิตา แล้วก็เลยบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ดังนั้นกรรมก็จะมีสองอย่างคือผืนนาเป็นกรรม กับสองผืนนาที่มี เจตนาไปรับรู้หรือมีวิญญาณไปตั้งอาศัย มีวิญญาณไปตั้งหรือเจตนาไปตั้ง เพราะผืนนาถ้าไม่มีวิญญาณไปตั้งก็เท่ากับผืนนาไม่มี เพราะสัตตานังสร้างวิญญาณก่อนอันดับแรก สร้างมโนปุ๊บกระทบธัมมังปุ๊บเป็นวิญญาณกริยาที่รู้แจ้ง แล้วถึงจะมีนามรูปปรากฏขึ้น ในความรู้แจ้ง ดังนั้นที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยมีสี่ ถ้าวิญญาณมาตั้งแล้วหนึ่ง อีกสามธาตุเนี่ยก็ยังมีอยู่ใน โลกธาตุแต่เพราะวิญญาณไม่ไปตั้งการรับรู้ก็ไม่มีขึ้น เวลาโยมอยู่กับลมณเสี้ยววินาทีนั้นโยมจึงไม่มีความคิด ไม่มีความจำได้หมายรู้ไม่ได้มีสุขทุกข์ แต่ถ้าจะมีต้องดับจากลมไปก่อน ไปรับรู้ธาตุนั้น การไปรับรู้ธาตุใหม่ก็คือเจตนาไปตั้งหรือวิญญาณไปตั้งในธาตุใหม่ กรรมจึงพูดได้สองแบบคือกรรมคือตัวผืนนาเพียวๆเป็นธาตุตามธรรมชาติและกรรมจึงหมายถึงผืนนาที่มีวิญญาณไปตั้ง ซึ่งถูกเรียกว่าเจตนา พอเรารู้จักกรรมอย่างนี้อย่างถูกต้องก็แสดงว่ากรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติ คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ที่มีใจเข้าไปรับรู้ เราเข้าใจกรรมอย่างนี้ก็ชื่อว่าเข้าใจกรรมอย่างถูกต้อง กรรมจึงไม่ใช่ ไม่ใช่ มีเจ้าเวรในกรรมอะไรที่ คอยสั่งคอยดลบันดาลให้ใครดีใครเลวใครต้องประสบ สิ่งชั่วร้ายอุบัติเหตุ อะไรต่างๆแต่เราเองเนี่ยเป็นก้อนกรรมเลย พระศาสดาจึงบอก วิธีในการดับกรรมก็คือถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งห้า กรรมก็ไม่มี และพระองค์ก็เชื่อมไปสู่ภพสามคือกามภพรูปภพอรูปภพ กามภพยังมีเวลาในแบบว่าวันเดือนปี แสดงว่าอยู่ในระบบเดียวกัน แต่พอขึ้นรูปภพเนี่ยพระองค์ตัดหน่วยนับของเวลาใหม่เป็นกัป แสดงว่าวันคืนไม่มีนะ ความเสื่อมก็ไม่มีให้เห็น ความเสื่อมที่เขาจะเห็นก็คือ ก็ต้องมองลงมาว่ากามภพเนี่ยพังไปแล้วกี่วงรอบ อายุขัยของเทวดารูปภพจึงเรียกเป็นกัป กัปล่มสลายกัปเจริญขึ้น โลกธาตุมันก็แตกสลายด้วยตัวของมันเอง ไม่ต้องมีอาวุธทำลายล้างในแบบ ยุคปัจจุบัน มันก็แตกสลายของมันเองอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ไม่แตกสลายคือสิ่งที่ไม่เกิด เป็นความดำรงอยู่เป็นความมีอยู่
ขอโอกาสกับอาจารย์
อืม
อสังกตะนี่ก็คือเป็นชื่อของนิพพานเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่อสังขตะเป็นชื่อแทนนิพพาน แล้วก็ชื่อแทนนิพพานก็มีอีกคืออมตะแปลว่าไม่ตาย
ใช่ครับ
อืม
แต่ทีนี้ ที่เรียกว่าสัตตานังสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยนะ
อ่า
คือหลงเข้ามายึดขันธ์ห้า ทีนี้ เขากล่าวว่าพระอาจารย์เป็นคนบอกว่า นิพพานเนี่ยมาหลงยึด ขันธ์ห้า
แม้แต่นิพพานไม่เคยพูดนะนิพพานมาหลงยึดขันธ์ห้าเพราะว่าผู้ยึดติดเนี่ยไม่ใช่ขันธ์ห้า เพราะพระเจ้าก็ไม่ได้พูดอย่างนั้น
ครับ
แต่เทียบเคียงให้ดูว่าขันธ์ห้า คือสังคตะถ้าไม่ใช่ขันธ์ห้าก็เหลืออันเดียว เหลืออันเดียวคืออสังคตะ ธรรมชาติอื่นไม่มีละ
ใช่ ใช่
อ่า ใช่ไหม
ผมก็ เขาบอกผมก็ไม่เคยได้ยินนะว่าอาจารย์พูดอย่างนั้นนะ
อ่า
แต่ว่า ผมเข้าใจแต่เพียงว่า สัตว์ เพราะมีความไม่รู้เลยเข้ามายึดขันธ์ห้า ก็เลยต้องต้องเกิดจะตายไปกับขันธ์ห้าแต่ตราบใดที่สัตว์เนี่ยมีวิชาละอวิชชาแล้วนะ นั่นแหละถึงจะเรียกว่าเข้าสู่วิมุตติและเข้าสู่
เขา เขาจำคุณสมบัติไม่ชัดไง
พระเย็น
นิพพานเป็นความดับเย็น มันต้องดับเย็นมีอะไรที่ลุกโพลงแล้วก็ดับเย็นลงมา
ครับ
ความยึดมั่นเนี่ยคือความลุกโพลง การที่สิ่งสิ่งหนึ่งมีความลุกโพลงแล้วหาความลุกโพลงหายไป มันก็ไม่ได้ทำให้ธรรมธาตุนั้นน่ะ ต้องเสียคุณสมบัติแห่งความเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอื่นปรากฏ ไม่ได้เสียคุณสมบัติของตรงนี้
ครับ
ฉันทะราคะนันทิตัณหานั้นหมดไปจากกุมารหรือกุมารีน้อยๆ ใช่ไหม ดังนั้นกุมารและกุมารีน้อยๆตอนมีฉันทะราคะนันทิตัณหาก็ยังเป็นกุมารและกุมารีน้อยๆตอนหมดฉันทะราคะนันทิตัณหาก็ยังเป็นกุมารหรือกุมารีน้อยๆ ทำไมจะเป็นไม่ได้ มันอยู่ที่มุมในการพูดเราจะพูดว่า นิพพานหรือเราจะพูดสังคตะ จะพูดอสังคตะหรือเราจะพูดอมตะ เราพูดอมตะเพราะเปรียบเทียบกับสิ่งที่ตาย เราพูดอสังคตะ เพราะเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันปรุงแต่งได้และฝั่งนี้ไม่มีอะไรปรุงแต่ง เราพูดนิพพานเพราะมีการเปรียบเทียบกับความยึด เมื่อไม่ยึดดับเย็น ก็นิพพานคือความดับเย็น ใช่ไหม
ครับ
แต่สิ่งนั้นธรรมชาตินี้ก็เป็นธรรมชาติอันเดียวกัน คือเป็นกุมารหรือกุมารีน้อยๆตามที่พระเจ้าทรงอุปมา สิ่งเนี้ยกุมารและกุมารีเนี่ยก็คือสัตตานังนั่นเอง ครั้งหนึ่ง มีความหลง อีกครั้งหนึ่งหายหลง การมีความหลงก็คือการมีอวิชชา การมีอวิชชาก็คือการมีฉันทราคะ การมีฉันทราคะก็คือการมีฉันทราคะนันทิตัณหา และสิ่งนี้ก็คือสังโยชน์
ใช่
อันเดียวกันหมดเลย
ครับ
ใช่ไหม
ขอบคุณครับอาจารย์
ดังนั้นฉันทะราคะนันทิตัณหาหมดไป คุณสมบัติของสิ่งสิ่งนี้ก็ยัง เกิดไม่ปรากฏอยู่ดี อืมว่าไง
ในพระสูตรที่อันพระศาสดาบอกว่าเพราะบ่ฮู้ถึงเพราะบ่แทงตลอด ในอริยสัจทั้งสี่เฮาและพวกเจ้าทั้งหลายจึงท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนาน ถ้าบ่ฮู้อันนั้นในอริยสัจสี่ก็ คือมีอวิชชา ถ้ามีอวิชชาแล้วก็ต้องมีการเกิด ตลอด บ่บ่ได้หลุดพ้นบ่พระอาจารย์ ถ้าถ้าว่ายังมีอวิชชาต้องมีการเกิด ถ้าว่าเรามาเดินมรรคแปดแล้วเราได้ความเป็นมนุษย์แล้วมาเดินตามหนทางมรรคแปดแล้วอวิชชาจางหายไป
อืม
จนวิชาเกิดขึ้น จึงจึงจะได้เข้าสู่มรรคผล เนาะพระอาจารย์
อ่า
โดย
อืม
ขอโอกาสอีกหน่อยหนึ่งคืออันบ่ฮู้ว่าสิตรงประเด็นบ่ถ้าถ้าบ่นั้นก็ขออภัย คืออันมีเพื่อนญาติธรรมที่เดินทางไปอินเดียแล้วเพิ่นได้ยินพระสูตรที่ว่าพระศาสดาบอกว่า ถ้าว่าออกพรรษาแล้วจะไปคอยภิกขุอยู่กรุง สาวัตถีในฤดูบานของดอกโกมุทเพิ่นว่าเพิ่นไปแล้วเพิ่นเพิ่นอยากเขียนที่ว่าดอกโกมุทหั่นมาเทียบเคียงใส่ภาษาไทยภาษาลาวแล้วแม่นดอกอีหยังเพิ่น
อืม อ่า ดอกบัว
โอ้ เป็นดอกโกมุทคือกันวะพระอาจารย์
โยมลองลองเสิร์ชคำว่าดอกโกมุทเนี่ยเขาก็จะมี
โอ
สาธุครับ
ข้อมูลเต็มเลยดอกโกมุท
้